โย่สวัสดีครับพบกับผมนาซาวันนี้จะมารีวิวซองพกอกกันครับผม ก่อนอื่นขอ ถอดเสื้อแขนยาวออกก่อน ก็สำหรับเจ้าซองตัวนี้ครับผมมันจะเป็นประเภทเรียกว่าซองพกอกหรือ สะพายไหล่นะครับผม ประวัติความเป็นมาก็น่าจะผมอนุมานนะว่าน่าจะเริ่มใช้มาตั้งแต่ยุคเวสเทิร์นยุคคาวบอยจนมาถึงช่วงที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นช่วงยุค World War II ขึ้นมานะครับผม ก็มีการดีไซน์แตกต่างมากมายครับผม แต่หลักๆโดยจะเน้นที่การแนบกับลำตัวช่วงบนนะครับผม ไม่เป็นเอวลงไปนะ ก็จะมีซองที่ผมเห็นน่าจะมีอยู่2ประเภทก็คือซองวัสดุก็จะมีเนื้อผ้าปกติแบบนี้ อันนี้ของผมเป็นผ้า แล้วก็จะเป็นแบบหนังที่เราเห็นได้ทั่วไปตามภาพยนตร์หรือซีรีส์ยุคเก่านะครับผม ไม่ว่าจะเป็น อย่างเช่นคลาสสิกเลย ทุกคนน่าจะเคยเห็นก็อย่างเรื่อง Die Hard นะผมที่แสดงโดย Bruce Willis ก็จะเป็นซองหนังที่ใส่กับเจ้า Beretta 92 นะผม แต่ลักษณะของซองจะเป็นแบบ อันนี้ของผมจะทิ้งตรงลงเลยใช่ไหม แต่ของในบุสในหนังอ่ะจะเป็นแบบนี้ซองหนังสีน้ำตาลเท่ๆเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงก็จะเป็นหนังเรื่อง Dirty Harry นะครับผมที่แสดงโดย Clint Eastwood ก็จะเป็นซองหนังเหมือนกัน แต่จะเป็นยาวสำหรับลูกโม่ โดยซองพกอกแต่ละแบบจะไม่เหมือนกันเลยนะผม มันจะขึ้นอยู่กับปืนที่เราใช้ ซองมันไม่ได้ทำมาเพื่อให้ใส่ได้กับทุกรุ่น มันจะมีบางรุ่นที่ทำมาเป็นก็เป็นซองของแต่ละแบบที่เราใช้นะครับผมสำหรับปืนที่เราจะใช้ โดยคุณลักษณะซองตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปมันเหมาะสำหรับการ ใส่เสื้อแขนยาวปกปิดนะครับผม เพื่อให้มันแนบไปกับลำตัว ไม่ให้มันแบบถ้าสมมุติเรา เหน็บที่เอวใช่ไหม มันก็จะเผยอขึ้นมาอีกนิดนึง เวลาใส่เสื้อแขนยาวทับไป มันก็จะโดดเด่นเห็นอยู่ดี แล้วก็ซองตัวนี้ก็จะมีพวกเข็มขัด ไว้สำหรับยึดกับ เข็มขัดกางเกงครับผมไม่ให้มันสั่นคลอน แล้วก็จะมีแม็กตรงนี้ในซองทั่วไปที่ผมเห็นนะ แต่ตัวนี้ของผมได้มาด้วยความ มึนงงยอมรับว่าได้มายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าได้เท่าที่จำได้ตอนที่เห็นซองตัวนี้ที่ผมใช้อยู่จนถึงตัวนี้ มันได้มาตอนช่วงมัธยมต้นเนาะผมไปถ่ายหนังสั้นกับเพื่อนแล้วจู่ๆซองอย่างเงี้ยน่าจะเป็นของเพื่อนแหละที่ฝากไว้แล้วก็ไม่ได้เอาคืนมันนะก็เลยเทคมาใช้เลย โอเค ทีนี้ในแง่ ของการลงเล่นสนามบีบีกันมันเหมาะไหม ก็ในแง่คอสเพย์โอเคพูดคอสเพย์ยังไงคุณก็ใส่ได้ในตัวสำหรับตัวละครที่ พกอย่างนี้อย่างเช่นตัวละครลีออนใน Resident Evil 4 ภาค 4 ทั้งภาคOG แล้วก็ Remake ครับผมก็จะมีซองหนังตัวนี้อยู่ถามว่าเหมาะกับการลงสนามไหมสำหรับผมถ้าคุณเล่นพกแบบเดียวๆมันก็เหมาะเพราะว่าคุณก็แค่ ถอดออกมาเล่นแล้วก็ ลุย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 เปลี่ยนแม็กนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นพกถ้าเอาไว้สำหรับพกสำรอง อย่างหนึ่งก็คือ ข้อดีคือโอเคพกปกปิดง่าย แต่ในแง่ของการเล่นสนาม ข้อเสียมันจะตามมาตรงที่เวลาเราชักอย่างสมมุติเราชักเอวใช่ไหม ดึงออกมาจากเอวมันจะใช้เวลาแค่ แป๊บเดียวแต่ตัวเนี้ยมันจะใช้เวลา น้อยเยอะขึ้นใช้เวลาเยอะขึ้นมาก ก็ อาจจะไม่ได้แบบนานจนนั่นมันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกของแต่ละคนด้วยนะถ้าใช้จนคล่องอะไรมันก็อาจจะ เร็วอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้า ไม่ค่อยได้ฝึกมันก็อาจจะมีความเก๊ๆกังๆนิดนึงเพราะว่า ซองตัวนี้มันต้องพึ่งอาศัยการ มีตัวล็อกไว้ด้วยเพราะว่า มันจะคลอนอะไรเงี้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าในซองพกอกทุกวันนี้ที่มันเป็นของมาตรฐานอะไรอันนี้ของผมมันไม่ได้มาตรฐานอะไรหรอก มันเป็นของมาจากไหนผมยังไม่รู้เลยแหละตามที่บอกไป แต่ของพวกที่ใช้งานจริงมันจะมีตัวล็อกตัวยึดอะไรที่แน่นหนากว่ามาก มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ในแต่ละคนนั่นเองครับผมก็ สำหรับเหมาะลงสนามไหมมัน 50-50 อยู่ที่ ผู้ใช้นะครับผมพกเท่สำหรับผมก็ถือว่าเท่นะเห็นในพวกซีรีส์อย่างซีรีส์ Dexter ที่จ่าที่แกเป็นมีมบ่อยๆผมจำชื่อแกไม่ได้วะที่เป็นมีม surprise motherfucker อะไรเงี้ยตอนในซีรีส์แกก็พกอย่างเงี้ยโคตรเท่เลย มันก็ประมาณนี้แหละสำหรับรีวิวสั้นๆสำหรับเจ้าซอง พกอกนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ ผมต้องยอมรับตรงๆ ต้องยอมรับตามตรงว่า ช่วงนี้คอนเทนต์ค่อนข้างจะทำออกมาน้อยมากค่อนข้างด้วยความที่ช่วงนี้มีหลายอีเวนต์พอดีผมการทำงาน work life balance นะมันทำให้ไม่ค่อยได้มีเวลามาผลิตคอนเทนต์นี้มากขึ้นเท่าไหร่ บวกกับอีกอย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับตามตรงนะผมว่าทั้งคอนเทนต์ Airsoft อย่างอันเนี้ย เนี่ย รีวิวพวกอุปกรณ์อะไรเงี้ยหรือแม้แต่รีวิวเจ้าตัวพวกปืนเงี้ยผมพยายามจะลดเปอร์เซ็นต์ให้มัน เริ่มเท่ากันกับคอนเทนต์พวกโมเดลทั้งหลายที่กองอยู่ตรงนี้ พยายามจะปรับลดไม่ให้มันเป็นคอนเทนต์เด่นคอนเทนต์หลักมากจนเกินไปก็เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าระบบหลังบ้านของบ้านแดงตอนนี้ที่ลงคลิปอยู่จนถึงทุกวันนี้มันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนสำหรับช่องของผมเองอะเนาะ ก็เลยจะพยายามลดให้มัน น้อยลงเท่าที่จะทำได้นะผมสำหรับใครที่รอคอนเทนต์แกะกันเถอะหรือ Airsoft Talk อะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ผมอยากทำมันจริงๆนะมันเป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากทำมาก จนพอแบบเห็น หลายๆอย่างอะไรมันเลยทำให้แบบพูดตรงๆกำลังใจก็ ถดถอยลงแต่ก็ต้อง นั่นแหละ move on เดินหน้ากันต่อไปเพื่อผลิตคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับ เนื้อหา สายพกอกนะครับผม ก็ใครอยากลองเอาไปแต่งคอสเพลย์อะไรมี reference ให้ดูเยอะแยะเลยนะครับผมทั้งจากหนังจากเกมแต่เกมนี่เด่นๆก็คงเป็น รีออนนี่แหละเอ้ยไม่ใช่แค่รีออนยังเป็น อะไรนะจาก Evil Within อ่ะผมจำชื่อไม่ได้ที่เป็นตัวละครผู้หมวดเป็นตัวเอกอ่ะแกก็ใช้ซองพกอกอยู่เหมือนกัน ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยแล้วก็เรามีไลฟ์สดทุกวัน เสาร์อาทิตย์นะครับผมช่วงเย็นกับช่วงค่ำไม่เย็นก็ค่ำเนี่ยครับผมในช่องบ้านดำ TikTok นะครับผมชื่อเดียวกันเลยก็อย่าลืมไปชมไปพูดคุยกันได้ในคอนเทนต์นั้นก็จะเป็นการ ประกอบโมเดลซะส่วนใหญ่นะครับผมก็สำหรับนี้ลาไปก่อน เจอปืนครับผม <laughs> อะไรวะ